สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ให้ชื่อว่าอิ๊งค์ ดูอาปู เป็นตัวอย่าง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องเรียกว่าจบไปอีกหนึ่งคดีนะครับก็คือคดีเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาในคดีที่กระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางที่สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริต ในโครงการรับจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ทางราชการ โดยเป็นเงินทั้งหมดจำนวน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบแปด บาท ชั้นศาลปกครองกลางเนี่ยนะครับ ยิ่งลักษณ์ชนะคดี คือไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว แต่กระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์กับศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุด เลยมีคำพิพากษาให้ยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดด้วยการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ยี่สิบแปดล้าน แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบสาม สตางค์ ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งเป็นต้นไป ตัวเลขนี้เนี่ยนะครับมาจากสัดส่วนความเสียหายที่ยิ่งลักษณ์จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ รายละเอียดคำพิพากษาเนี่ยนะครับ นักกินเมืองทั้งหลายควรจะไปอ่านให้ละเอียดครับจะได้กลับตัวกลับใจกันได้ ขออนุญาตที่จะหยิบยกเอาบางส่วนของคำพิพากษา มาให้คุณฟังที่รักเนี่ยได้ฟังกันนะครับ คำพิพากษาบางส่วนบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่นางสาวยิ่งลักษณ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเป็นประธานกขช ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการตามนโยบายรับจำนำข้าวเปลือกตามนโยบายของรัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์รู้ ว่ามีปัญหาการทุจริตทุกขั้นตอนแต่กลับมิสั่งการให้คณะอนุกรรมการที่นางสาวยิ่งลักษณ์แต่งตั้งขึ้นมาไปทำการตรวจสอบ การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกว่ามีปัญหาการทุจริตจริงหรือไม่และรายงานให้นางสาวยิ่งลักษณ์สั่งการ ดังนั้นจึงเป็นกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ไม่คำนึงถึงข้อทักท้วงและข้อเสนอขององค์กรซึ่ง ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการดำเนินการตามโครงการต่างๆของรัฐ แต่กลับปล่อยให้การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดำเนินการต่อไป จึงเป็นกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยไม่ใช้อำนาจหน้าที่ของตนเพื่อป้องกันมิให้เกิดปัญหาการทุจริตขึ้น นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานกขช เข้าร่วมประชุมกขชเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่จากพฤติการดังกล่าวเห็นได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี และในฐานะประธานกขช ยังคงละเว้นเพิกเฉย ละเลยไม่ติดตามหรือสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการดำเนินงานตรวจสอบส่งผลให้มีปัญหาการระบายข้าวไม่ทัน ต้องเก็บรักษาข้าวในคลังเป็นเวลานานจนข้าวเสื่อมคุณภาพและเกิดความสูญเสียขึ้น พฤติการแห่งการกระทำของนางสาวยิ่งลักษณ์ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้กระทรวงการคลังได้รับความเสียหายนางสาวยิ่งลักษณ์จึงต้องรับผิด ด้วยการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับกระทรวงการคลัง นี่เป็นบางส่วนของคำพิพากษานะครับ ประกาศหอบอกว่าอย่างนี้ครับแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีอย่าเคยตัวนะครับ อย่าคิดว่าบริหารประเทศผิดพลาดแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอย่านะครับอย่าลืมนะครับว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง มาตราหลายๆมาตราที่คิดว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาตราเหล่านี้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ อย่างเช่นมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ตามด้วยชื่อของผู้ที่ปฏิญาณ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ นี่คือคำปฏิญาณตน เอาละครับแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นเพียงแค่พิธีกรรมก่อนเข้าสู่อำนาจและหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้จริงจังกับคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนสักเท่าไหร่นักเนี่ยนะครับ แต่ แต่นักการเมืองนี่อาจจะลืมไปนะครับว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีมาตราอยู่หลายๆมาตราที่บัญญัติขึ้นมาเพื่อจัดการกับนักการเมืองคอร์รัปชันเป็นการเฉพาะเลย ก็คงจะต้องอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจตนารมณ์ของมาตรานี้เนี่ย คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ว่าบทบัญญัติลักษณะนี้ได้มีการบัญญัติไว้เป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และบทบัญญัติในทำนองเดียวกันโดยตลอด แต่ต่อมาเนี่ยนะครับ ได้มีการแก้ไขให้สามารถถวายสัตย์ปฏิญาณต่อผู้แทนพระองค์ได้ สุดแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สำหรับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันเนื่องจากเพื่อ มิให้การถวายสัตย์ปฏิญาณทำให้เกิดความล่าช้าในการเข้าบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรี จึงได้บัญญัติให้พระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจให้คณะรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินไปพลางก่อนที่จะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณก็ได้ และเมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินได้ จะมีผลให้คณะรัฐมนตรีชุดเดิมที่อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ต้องพ้น จากตำแหน่งไปในวันที่มีพระบรมราชโองการดังกล่าว การกำหนดให้มีการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อองค์พระมหากษัตริย์หรือต่อผู้แทนพระองค์ ก็เป็นไปตามหลักการที่ว่าอำนาจทั้งปวงของปวงชนชาวไทยโดยมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงเป็นผู้ใช้อำนาจนั้นผ่านองค์กรต่างๆเมื่อจะมีผู้เข้าบริหารอำนาจนั้นจึงให้มีการถวายสัตย์เพื่อให้รับรู้ถึงที่มาแห่งอำนาจของผู้ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ และให้คำรับรองว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทั้งเป็นการยืนยันเพื่อให้เกิดความไว้วางใจในตัวผู้นั้น การถวายสัตย์ปฏิญาณตน จึงเป็นการสะกิดสำนึกของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะครับ สำนึกที่ว่าจะต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขีดเส้นใต้นะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอำนาจหน้าที่ตลอดจนความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นักนะครับทั้งทั้งที่เป็นของใหม่ไม่เคยปรากฏในรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆมาก่อนเลย ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บัญญัติว่าอย่างนี้ครับ ในการบริหารราชการแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงเอาไว้ต่อรัฐสภา และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วยวงเล็บหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ เปิดเผย และมีความรอบคอบ ระมัดระวัง ในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม วงเล็บสอง รักษาวินัยในกิจการเกี่ยวกับเงินแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด วงเล็บสามยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี วงเล็บสี่สร้างเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปลองดองกัน รัฐมนตรีเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตนนะครับ รวมทั้งต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อรัฐสภาในการกำหนดนโยบายและการดำเนินการตามนโยบายของคณะรัฐมนตรี จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำอธิบายรายมาตราของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุเอาไว้นะครับว่าบทบัญญัติแห่งมาตรานี้เป็นบทบัญญัติใหม่ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีให้ชัดเจน เนื่องจากในรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยได้กำหนดหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีเอาไว้แต่เพียงว่ามีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขใดไว้ เพราะถือว่าคณะรัฐมนตรีเป็นองค์กรสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดินการใดๆที่คณะรัฐมนตรีมีมติมักจะทำให้เข้าใจว่ามีผลใช้บังคับได้เสมอๆและต่อมาครับเมื่อมีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นมา ศาลปกครองมีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องการใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรี เป็นการสมควรที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ให้ชัดเจนนะครับว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอย่างไรจึงมีการบัญญัติมาตรานี้ขึ้นมา โดยวางหลักเอาไว้ว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงเอาไว้ต่อรัฐสภาและต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ต่างๆที่บัญญัติไว้ในอนุมาตรา หนึ่งถึงสี่ นอกจากนี้ครับ บทบัญญัติในวรรคสอง เป็นการกำหนดหลักความรับผิดชอบร่วมกันของคณะรัฐมนตรีและหลักความรับผิดชอบของรัฐมนตรีต่อรัฐสภาในการบริหารราชการแผ่นดิน อาทินโยบายของคณะรัฐมนตรี การเสนอกฎหมายอย่างนี้เป็นต้นซึ่งการปฏิบัติงานต่างๆย่อมมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรีที่จะต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภาณวินาทีนี้เนี่ยนะครับคนที่จะต้องอ่านให้มากที่สุดเนี่ย เป็นใครไปไม่ได้หรอกครับนอกจากแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งนั่นแหละครับระวังนะครับระวังแล้วก็ระวังให้ดีนะครับ ระวังเงินแผ่นดินที่เอาไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นการเพิ่มความชิบหายให้กับประเทศชาติแล้วเนี่ย โอกาสที่จะต้องตามรอยพ่อแมวกับอาปูไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับคือถ้าไม่หนี ก็ติดคุกมีเท่านี้แหละครับ